สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมร้านสอเจริญแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถเกี่ยวข้าว DC เจ็ดสิบ รถคันนี้จดทะเบียนปี หกสิบสอง สภาพเครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกดี เดี๋ยวเราจะ พาไปชมระบบเต็มๆนะฮะ ว่าการทำงานของเขาจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ร้านสอเจริญแทรกเตอร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถ เกี่ยวข้าว เป็น DC เจ็ดสิบ G Plus นะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นรถเดิมๆนะครับ มีเล่มทะเบียนครบเรียบร้อย นะ แท็กดีสองข้าง รถพร้อมเกี่ยวพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราจะพามาชม ช่วงล่างนะ เนี่ย แท็กสวยๆหนาๆทั้งสองเส้นเลยครับ ดูครับสีช่วงล่าง ใช้ได้ เครื่องเกียร์เดียหมดทุกตัว ระบบปั๊ม ระบบมอเตอร์ทำงานดีหมด ท่านใดที่หาอยู่รถสวยๆนะ เอาไปใช้งานก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวดูชั่วโมงชั่วโมงเท่าไหร่ พันหกพันหกร้อย ยี่สิบสามชั่วโมง ฝาตู้ไม่ทะลุฮะ สวย ดูแท็กช่วงล่างครับ น้ำไม่ดันเครื่องไม่อาย ท่านใดหาใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สอง เจ็ด แปด ร้านสอเจริญแทรกเตอร์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมครับ